นะคะหรือว่าเพิ่งทานอาหารอิ่มใช่ไหมคะเคยชมในส่วนของ YouTube นะคะแก่งคอยของเราจะเด่นในเรื่องของการจัดงานประจำปีเมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกอำเภอ แล้วก็จังหวัดนะคะนำเข้าในสู่ของปฏิทินจังหวัดเพื่อเป็นงานประจำปีแล้วก็เป็น
การ จัดโครงการนะครับแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะครับที่ทุกท่าน
ที่ท่านได้ขอมาเพื่ออยากจะชมนะคะว่าผลงานของผู้สูงอายุ
ออกเฉียงเหนือประมาณ สิบสอง กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครตามทางรถไฟตะวันออกเฉียงเหนือ และถนนทางหลวงสายมิตรภาพ ตัดผ่านอำเภอแก่งคอย ประชากรในพื้นที่มีทั้งหมด สิบหก ชุมอำเภอแก่งคอย ทิศใต้ติดต่อกับตำบลตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอย พัฒนาเด็กเล็กก่อนเข้าสู่วัยเรียนจำนวนหนึ่งแห่ง ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธหนึ่งแห่ง กิจการพาณิชย์ของเทศบาลแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพด้านการส่งเสริมอาชีพ ด้านสุขภาพอนามัย ด้านจิตสังคม
ของมนุษย์จังหวัดสระบุรี จัดอบรมหลักสูตรการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งสามารถให้เหมาะสมและปลอดภัย ที่มีความสำคัญต่อชุมชนท้องถิ่น เมื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์อายุ เพื่อแสดงความกตัญญูต่อผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีการจัดการกาศวันคล้ายวันเกิด ในกิจกรรมของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุในแต่ละ
นั่งตรงชุมทางครับ
กับเรียนท่านสุทธิพงษ์ทองสองแสง นายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่าย ท่านมารุตอาภรณ์รัตน์รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่าย ท่านสุรดาแก้วประดับรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านค่าย
วัดค่าย ครับพวกเราก็ถือว่าเป็น สังกัดท้องถิ่นด้วยกันเพราะฉะนั้นปกติเราจะมีพอดีอาคารหลังนี้ผมเองก็เป็นคนออกแบบเองนะครับออกแบบให้กับทางวัดและปัจจุบันก็ยังเป็นวิทยามีห้องพร้อมที่จะรองรับนะได้หลายอาคารอาคารนี้ก็ได้อาคารถัดไปก็ได้นะแต่อาคารถัดไปต้องชั้นสองเดี๋ยวเห็นว่ากลัวพวกเราจะเดินขึ้นนะครับส่วนทางด้านทิศใต้ก็จะติดถนนมิตรภาพนะครับเราจะกินถนนมิตรภาพไปฝั่งนู้นประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับแต่ว่าความยาวมิตรภาพก็ประมาณสองกิโลนะครับแต่แต่ด้วยเนื่องจากงบประมาณของท้องถิ่นเราไม่พอเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปหาพันธมิตรนะอย่างเงี้ยรู้จักกันเงี้ยวันหลังมีอะไรจะได้นะคู่ที่เห็นนะศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเราก็ไม่มีตังค์ เราก็ขออบจ นะสามสิบล้านนะครับของบจากอบจโดยเขาสร้างแล้วก็ ผู้รับเหมาเขารับประกันสองปีพอครบสองปีเขาก็จะงบเพราะฉะนั้นมันผมเชื่อว่าเป็นปัญหาของทุกๆท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณของตัวเองกว่าจะทำ บางคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นนายกมาบริหารแล้วไม่เห็นมีผลงานโอ้ทำเงิน
แล้วก็ท่านเลขาธิการนายกนะคะท่านวิทูล
แก่งคอยที่มาต้อนรับคณะศึกษาดูงานของเทศบาลบ้านค่ายในวันนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขออภัยท่านนายกที่ให้ท่านนายกเนี่ยมายืนรอต้อนรับพวกเราเนื่องจากว่าเรามาเลทตามเวลาเรานัดไว้บ่ายโมงท่านนายกได้บริหารมาที่ได้โชว์ให้เราพวกเราดูอะไรที่เรายังไม่มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอะไรที่เราทำได้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดีๆที่ท่านนายกได้บริหารมาให้ ให้เทศบาลเมือง
ประทานนะคะบนรถนะคะออกจากตรงนี้ขอเรียนเชิญนะคะไป เที่ยวชม
รูปนะครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม ทางนี้ขยับเข้ามาอีกนิดนึงได้ไหมครับ